จับมันไม่ได้เลยว่ะเฮ้ย เออ
Our turret is under attack.
เออล่วง <laughs> เป็นงี้นะ last shot โนตรึง Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวอุซบกันนะในเกม Jump Assemble นะเป็นเกมแนว MOBA นะฮะท่านผู้ชมนะเออ MOBA ห้าปะทะห้านะรวมอนิเมะเรื่องดังไม่ว่าจะเป็นดราก้อนบอลวันพีชนารูโตะจูจูสึไคเซนบีเทพมรณะอ่าเดมอนสเลเยอร์อัลล็อกอันเดสมาเชน แล้วก็อ่า Hunter x Hunter นะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะไปโหลดกันมาได้นะอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ฮ่องกงนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมทำสอนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาเขาดูเราจะมาเล่นไต่ rank กันสักหน่อยละกันโชว์ตรึงโชว์ god ให้เด็กๆมันดูแล้วกันนะว่าพี่โคกโหดขนาดไหนในการไต่ rank นะท่านผู้ชมนะหลายคนบอกว่าพี่โคกไม่เห็นโหดเลยเอาแต่หมู <laughs> เดี๋ยวกูจะเล่นให้ดูเลยนะน้องๆมาเว้ยมาเว้ยอุซบก่อนเลยครับนี่เราเลือกอะ skill blink ยิงนะท่านผู้ชมนะ สวย โอเค เกียร์บิวผมเลือกก่อนนะ อย่างแรกผมจะเน้นอ่าเน้น damage แล้วกันเนาะคนดูเนาะ damage รัวๆแล้วกัน ตัวอีเตอร์โอเค ใช้อันนี้แหละ มากดเยี่ยวไปเยี่ยวแป๊บ <laughs> มาเว้ย มาเว้ย อุซบเราโนตรึงออกรองเท้าก่อนแล้วเอาวิ่งไวก่อนนะ very good ไปไปลุยฮะ นี่ ลูกดอก ลูกดอกเขาเรียกอะไรนะลูกดอก
負けちゃいられねえ。
ดอกพฤกษาคนดู ดอกพฤกษา ไปลุยฮะ เฮ้ยมากันนารูโตะโนตึงด้วยตรงกลางมีใครวะ ตรงกลาง โอเค
Our turret
ดอกพฤกษาสวย อืม เอาว่ามาดิ ดอกพฤก Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวยครับ ตุ๋ยตุ๋ย น่าจะเป็นกายภาพนะ อุซบเราเนี่ย อุ้ยนั่นไง เอาดิ เอาดิ สวยครับ สวยครับ
Our turret is under attack.
And turn in under tracks สวย อืม อุ้ย เอาดิ เอาดิ อืม อุ้ยมากันเยอะมากันเยอะ เออ ถอยก่อนเด้ออย่างงั้นอ่ะมามากันอย่างเยอะเลยโอ้โหเก็บสองแล้ววะ เวอร์เกิน
Our turret is under attack.
ตะกี้มันจะเอาเราอะคนดู เฮ้ย โอ้โห แก๊งโคตรดีคนดู แก๊งในป้อมอ่ะ <laughs> เออเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเจอตึงเจอตึงคนดู บัมบัมบัมบริมบัมบัมบริมบัมบัมบริมบัมบรู ข้างล่างมีโอเค โอ้ป้อมเกือบแตกเลยนะเนี่ยใจเย็นเพื่อน
Our turret is under attack.
ฝั่งนู้นแม่งแก๊งดีจัดอะ ทีนี้ซื้อผมว่านี่ฟาร์มยากอยู่นะอย่างนั้นอะ
Our turret is under attack.
เออ ตู้ลาเลสตู้ลาเลสปาสเบิร์น ยิงตัวมาปิมปัมปัมปิมปัมสวยตาย นั่นแหละ
Enemy has been slain.
เอาดิเอาดิ อืม ดอกพฤกษา
Is under attack. Our turret
สวยครับ
under attack. An ally has been slain.
มันยิงสตันไว้นะ เอาดิ ซาสึเกะแม่งวิ่งดีจัดเลยนะคุณดูนะต้องระวังนะเนี่ย เดี๋ยวโดนแม่งล้วง นั่นไงกลางโดนละ รอดไหมนะไม่น่ารอดคุณดูนะงูกุลเรา เอาดิเอาดิ สกาลาชิ นี่เลยครับ อุ้ย สวย เอาดิเอาดิ
Our turret is under attack.
โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ บัมบัมบัมบริมบัมบัมบริมบัมบัมบริมบัมโบร ตึงตึงคนดู เล่นยากเล่นยาก
An enemy has been slain. Our turret is under
สวย เอาดิเอาดิสวยนั่นแหละ
Enemy has been
โคตึงโคตึง มันแก๊งป่าได้เลยนะนี่ เดี๋ยวมีดอกพฤกษาอยู่ยิงยิงนั่นไปอยู่นะเมื่อกี้นี่ มาดิ
Is under attack.
สวย นั่นแหละ นี่การ์ดจะล่วงเลยการ์ดจะล่วงในเลย มาดิมาดิ เกเดเบ้เอาดิ อืมจับได้ครับสวย
Has been slain.
งั้นแหละอย่างนั้นแหละ
Is under attack.
เฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิดันป้อมนี่ครับอย่างนั้นน่ะ ลง support ได้นี่มา skill ใครวะ
Enemy killing spree.
อุ้ย
Enemy double.
โอ้โห เรียบร้อยครับอย่างนั้น
Our turret
ตาสึเกะแม่ งเกิดจัดเลยฝั่งนู้น
is under attack.
เดินมาติดให้มันหน่อย โอ้
Enemy dominating.
อืม อุ้ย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 
Our turret is under attack.
ไปแล้วจ้า
Your turret has been destroyed.
โอ้ฝั่งนู้นแม่งโหดจัดอะคนดูเล่นยากอยู่ ผมบอกเลย เล่นยากเล่นยาก
Our turret is under attack.
เอ้ยแตกแล้วมั้งเนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิ สวย จับมันไม่ได้เลยวะเฮ้ย เออ
Our turret is under attack.
เออล่วง <laughs> เป็นงี้นะ last shot โนตรึง หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนันและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
Has been destroyed.
ช็อตคิวช็อตคิว Get it dead
負けちゃいられねえ。
ไหวเก็บไว้วิ่งหน่อยนะอย่างนั้นนะโดนหลอยหลังเด้อใครมันหิวนะไม่อยากกลับนะ
Your team has destroyed the turret.
เอาเด้เอาเด้
Our turret is under attack.
โอ้ย
An enemy has been slain.
จับใครได้บ้างวะ
負けちゃいられねえ。
ไหว
Enemy monster kill.
โอ้โหโหซาสึเกะแม่งโหดจัดอะบอกเลย
Our turret
ซาสึเกะมันกับซาสึเกะเรานี่คนละคนละแตกต่าง
Enemy godlike.
โหดเกินลูกพี่
Your turret has been destroyed.
โอ้โห
Our turret
กูไม่อยากจะพูดเลย
under attack.
ยังแม่งยังยังฉีกอะอืมเอาไม่เข้าล่ะโอเซนิซื้อ <laughs> โอ้กูท้ออืมไม่ต้องเอาคลิปเอาเดเอาเดอุ้ยวิ่งอย่างเดียวครับนาทีนี้
Legendary.
เออ
Shut down.
ดูซาสเกะซาสเกะเราแม่งไม่ได้เรื่องเลยอ่ะโอ้ทำไมซาสเกะมันโหดเทวะเฮ้ยตัดมาที่ซาสเกะเรานะครับคนดูยังเอ๋อยังเอ๋อเลยอ่ะเฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆมาเว้ยมาเว้ยดูดิ
You have been slain.
負けちゃいられねえ。
โอเควิ่งกลางหน่อยงูกุลเราแม่งฟาร์มเนียนเลยอ่ะงูกุลแม่งฟาร์มเนียนจัด Attack Speed ก่อนโอ้เยอะเลยเฮ้ย
Ally has been slain.
สวยออกมาออกมาอย่าเข้าไปช่วยไม่ได้เดี๋ยวช่วยไม่ได้ซาสึเกะเราแม่งกรากจัดเลย
Enhanced Boss has arrived. Killing spree.
เอาดิเว้ยโอ้โงกุลกลับเลยโงกุลอย่างนั้นน่ะ
Shut down.
โอ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย ซุนโกคูนี่มันเริ่มหนาแล้วมันเริ่มหนาแล้ว
Our turret is under attack.
เริ่มหนาแล้วมันเริ่มหนาซาสึเกะแล้วซาสึเกะมันไก่โพด
Our turret is under attack.
ไอ้เหี้ยกูยิงโดนใครวะ สวยสวยสวยก่อน ยิงยิงแล้วก็กลับ อุ้ยมาแล้วน่ะ
Our turret is under attack.
ดู โดนเก็บหมดแล้วน่ะ
An ally has been slain.
Your turret has been destroyed.
สวย น่าซาสึเกะไปยืนล่อไก่
Our turret is under attack.
ทำไมวะน่ะ โอ้ย
Been slain. Enemy killing spree.
กูตายเพราะเขา <laughs> ตายเพราะเขาไปช่วยมันนี่แหละคนดู แม่ง
Your turret has been destroyed.
ซุนโกคูเราก็ล่วง โหดจัดๆเลยฝั่งนู้นนะครับคนดูนะ
Our turret is under attack. Our turret is under attack.
โหดเกิน ลูกพี่
Your turret has been destroyed.
Enemy attacks
Shut down.
Shut down โหดเกินโหดเกิน
Our turret is under attack.
มา
俺は狙撃手。
อันนี้เหมือนยอนเลยนะเนี่ย นี่ดิยิงเข้าไปเลยครับ แบะ มันควรยอมแพ้ตั้งนานแล้วน้อง จริงๆ บอกเลย เล่นไปทำไมก็ไม่รู้
Our turret is under attack.
แม่งเกิดจัดเลยอ่ะ เอาดิเอาดิ อุ้ย
An ally has been slain.
เอาว่าเอาว่า พุนน่ะพุนน่ะตรงเนี้ย ดรอพื้นจ้ะ มันเกิดอะซาสึเกะฝั่งนู้นโคตรเกิดเลยนะคนดูนะผมพูดผมบอกเลย ต้องยิงเช็คต้องยิงเช็คสเกตดอท มาเว้ยมาเว้ย นั่นโดนแล้วน่ะ อืม สวย ชาร์จยังชาร์จยังสวย เออเออเออโอ้กูล่วง
Enemy double.
โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Jump Assemble นะท่านผู้ชมนะเออสำหรับใครที่อยากไปโหลดก็ไปโหลดมาได้นะครับวิธีการโหลดอยู่ด้านล่างคำจะคลิปนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย